สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่งานชุมนุมกาชาดครั้งที่ สิบ กันค่ะ โดยกิจกรรมในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมซุ้มกิจกรรมถนนรวมพลคนรักสุขภาพกันค่ะ กิจกรรมภายในงานจะน่าสนใจอย่างไรเข้าไปชมด้านในกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพจัดกิจกรรมถนนรวมพลคนรักสุขภาพขึ้น ในงานชุมนุมกาชาดครั้งที่ สิบ ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนพัทยาจังหวัดชลบุรี โดยกิจกรรมภายในงานได้จับซุ้มกิจกรรมไว้ทั้งหมดด้วยกันถึง หก ซุ้ม ได้แก่ ซุ้มเพื่อสุขภาพความดันที่ดีกว่า ซุ้มเพื่อสุขภาพกระดูกดีไม่มีหัก ซุ้มชมรมรักสมองถนอมความจำ ซุ้มโครงการคนไทยสายตาดี ซุ้มรู้และเข้าใจโรคเบาหวาน และซุ้มโครงการปราบไวรัสตับอักเสบบี นอกจากนี้ยังมีการแนะนำด้านสุขภาพ พร้อมให้คำปรึกษาในด้านของเรื่องสุขภาพต่างๆอีกมากมาย
งานชุมนุมชุมนุมกาชาดปีนี้นะครับ ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่รับหน้าที่ในการจัดการสร้างเสริมสุขภาพของผู้มาร่วมกิจกรรมนะครับ เราจัดปีนี้ก็คือเป็นโครงการถนนคนเดินคนรักสุขภาพนะครับ ซึ่งเราร่วมมือกับบริษัทโนวาติสประเทศไทยจำกัดนะครับ ในการตรวจตรงนี้เนี่ยเราทางคณะกรรมการจัดงานเห็นว่า ผู้ที่มาในกิจกรรมในงานครั้งนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะอายุมากนะครับ ซึ่งคนที่อายุมากเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคของผู้สูงอายุค่อนข้างจะรุนเยอะนะครับ เราเลยจัดถนนขึ้นมาหกถนนด้วยกันนะครับถนนที่หนึ่งเรื่องของความดันนะครับ เพื่อจะให้ทุกคนที่มาร่วมงานรู้ว่าขณะนี้ตัวเองมีความดันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวัดแล้วรู้ผลได้เลยนะครับ อันที่สองวัดมวลกระดูกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของกระดูกพรุนนะครับ กระดูกบาง เพื่อจะให้ คนที่ร่วมกิจกรรมรู้ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ในกระดูกพรุนระดับไหนแล้วนะครับ เพื่อจะได้ดูแลตนเองดีนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของความจำนะครับ เรื่องความจำเพราะว่าปัจจุบันนี้โรคของอัลไซเมอร์ นะครับ ความจำเสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนที่มาตอบใบสอบถามของกิจกรรมนี้ก็จะรู้ว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนนะครับ กลุ่มที่สี่ก็คือเป็นถนนตาดีนะครับ ก็คือตรวจจอตาของของพวกเราว่าจอตาเรามีปัญหาอะไรไหมนะครับ แล้วก็ต้องรักษาบ้างหรือยังนะครับ อันที่ห้าเรื่องของเบาหวานนะครับ ซึ่งสำคัญ เพราะว่าเบาหวานเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับ การตรวจเบาหวานครั้งนี้ ผู้มาร่วมกิจกรรมแค่ตรวจปลายนิ้วเล็กนิดเดียวนะครับ ก็ไม่เจ็บนะครับ แล้วก็รู้ผลน้ำตาลในเลือด แล้วรู้ว่ามีโอกาสจะเป็นเบาหวานในอนาคตสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันที่หกก็คือเรื่องของสุขภาพทั่วไปนะครับ ก็คือวัดมวลวัดของกำลังมือนะครับ วัด ความจำของสมอง ความไวของสมองนะครับ วัดรอบเอวนะครับ ให้รู้ว่าเราเนี่ยสุขภาพตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมาร่วมงานตรงนี้แล้วผ่านทั้งหกถนน ก็จะรู้ว่าตัวเองสุขภาพดีประมาณไหน หลังจากนี้ไปต้องพบแพทย์ไหม ต้องออกกำลังกายเพิ่มประมาณไหนนะครับ ต้องกินยาไหมนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ากิจกรรมนี้ได้ประโยชน์มาก ซึ่งซึ่งกาชาดจัดขึ้นมาเพื่อให้กับทุกจังหวัดที่มาร่วมในกิจกรรม น่าจะมีถึง สามพัน กว่าคนนะครับ ผมเชื่อว่าคราวนี้น่าจะยิ่งใหญ่กว่าทุกๆครั้งที่จัดมานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ และถ้าหากท่านใดที่ยังไม่ได้มาชมซุ้มกิจกรรมถนนรวมพลคนรักสุขภาพนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านให้มาตรวจสุขภาพด้วยกันค่ะ เราเหลือเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สุรกิจพูลประดิษฐ์ถ่ายภาพชาลิตายิ้มประเสริฐรายงาน